<laughs> หน้าติดเคียน <laughs> หน้าติดเคียนเจ้าอิหยังไปทาหน้า อันนะ ทาหน้าบ่ให้เหี่ยวติ ธนากรว่าบอกหน้าติดเคียนนี่ได้ซื้อมาให้แหน่พะนะ <laughs> หวัดดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ <laughs> ธนากรว่าอันเพิ่นเอาอิหยังทาหน้าน่ะหน้าติดเคียนพะนะ ไปเว้าให้เพิ่นฟังว่าหน้าติดเคียนเราเอาอิหยังไปทาหน้าเราอยากให้หน้าเป็นหนุ่มขึ้นมา เราไปทาหน้าให้หน้าเต่งหน้าตึงบ่ให้หน้าเหี่ยวแหมให้หน้าตึงจั่งซี้ <coughs> โอ๊ย <laughs> เสลดพันคอพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ หาน้ำมากินก่อน กินผลไม้หลายๆกินน้ำหลายๆหน้าเราก็บ่เหี่ยวดอกพี่น้องหน้าเราก็ตึงตึงดอก มันไปตามวัยนั่นล่ะ เฒ่าแล้วจั่งใดก็ไปตามวัยคือเก่าล่ะเฮ็ดไว้จั่งใดมันก็เหี่ยวคือเก่าล่ะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังดอกอันอันข้อยทาแต่แป้งอันนั้นซื่อๆครีมเคิมข้อยก็บ่ได้ทาดอก ครีมเคิมข้อยก็บ่ทา ข้อยก็ให้มันไปตามวัยตามอันดีไปจั่งซี้ล่ะ <coughs> ไปตามวัยเนาะลุงมิตรเนาะ ลุงมิตรก็สวัสดีทักทายยายนางเด้อพี่น้องเด้อ ไปตามวัยตามดีกันเฮา ตอนนั้นข้อยอายุห้ากว่าๆที่ข้อยเอาลงอั่น YouTube อั่น ข้อยก็ฮอดแต่บ่ได้ทาแป้งดอกรูปออกมาคือดีแท้ผู้นี้ ข้อยเขียนแต่คิ้วซื่อๆปากข้อยก็บ่ได้ทาหยังปากแดงอ่องตองปานคนทาลิปสติกข้อยจนว่าเอ้า ภาพคือออกมาดีแต่จ๋าข้อยไปอั่นล้างห้องน้ำเจ้านายแต่ว่าตอนนั้นข้อยมักสิใส่ชุดนั้นชุดนี้ไปล้างห้องน้ำเด้ แต่งตัวใส่กระโปรงไปล้างส้วมพี่น้องเอ้ย วันนี้ข้อยก็เลยมานั่งพักผ่อนข้อยก็เลยปัดดีๆซะแล้วปัดผมดีๆแล้วข้อยก็มานั่งอยู่โซฟาเจ้านายข้อยล่ะ ข้อยก็เลยลองเซลฟีเจ้าของลองเบิ่งเอ้าเข้าท่าแท้น้องวดหนึ่งข้อยก็นั่งค้ำคางอยู่จั่งซี้ ข้อยก็เลยเอามือมาเซลฟีเจ้าของ <laughs> ตอนนั้นข้อยก็สิฮอดหกสิบแล้วล่ะข้อยถ่ายรูปออกมาน่ะ ก็ตอนนี้หกสิบกว่าแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณครู ขอบคุณหลายๆเด้อคุณครูชุติมาพรขอบคุณหลายๆเด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้น้องนุ่งขอบคุณหลายๆเด้อ พออั่นเซลฟีเจ้าของสิออกมาดีเลย <laughs> คือเข้าท่า <laughs> เลยถ่ายลง YouTube เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาคัดรูปมาถ่ายลง YouTube ถ่ายแต่ละรูปก็บ่คือกันดอก คนผู้เดียวถ่ายรูปบ่คือกัน ลางเทื่อถ่ายรูปออกก็มา มาดี ลางเทื่อถ่ายรูปออกมาบ่ดีแล้วตั้งแต่ แล้วแต่กล้องรึจั่งใดก็บ่รู้เนาะ งวดนั้นข้อยเอากล้องอั่น กล้องอั่นยี่ห้ออิหยังน้อถ่ายรูปตอนนั้น แต่ว่าอันนั้นเสียไปแล้วล่ะ อันนั้นเสียไปแล้วล่ะ เสียไปข้อยแต่บ่ได้เซฟข้อมูลไว้ดอก เสียไปเพียงแต่ว่า อั่นรูปนั้น เซฟแต่รูปไว้ซื่อซื่อ รูปอันอื่นอื่นเสียไปหลายแล้ว เสียไปหลายคัก ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้มื้อนี้ขอบคุณหลายหลาย เสียไปหลายเติบอยู่ รูปบางอันถ่ายไว้ก็บ่ได้ไปเบิด เออ เป็นที่กับกล้องคือว่าล่ะ เป็นที่กับกล้อง มื้อนั้นถ่ายเซลฟีออกมาแหม อ้าวว่าถ่ายออกมาคือดีแท้ว่าซั้นดอก อยู่บ่อย่าถ่าย อั่นปากบ่ได้ทาลิปสติกก็ปากแดงนะ <laughs> แก้มบ่ได้ผัดนีออนก็กันแก้มแดงนะ ถ่ายออกมาจนว่างึด อ้าวกล้องอิหยังมาดีคักดีแหน่ เฮ็ดให้คนผู้ร้ายกลายเป็นคนผู้งามนะ ถ่ายออกมาเอาไปให้ผู้ใดเบิ่งเขาก็ว่าไคแหน่ไคแหน่ว่าซั้นโอ๊ยยายเดือนไคแหน่ว่านะ บัดนี้เอาไปลงอั่น อันนั้น พวกอันนั้นอันเขาเอิ้นอิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ อั่นพวกอั่น อั่นหัวงูทั้งหลาย <laughs> เห็นนึกว่าแม่นเราผู้งามคักงามแหน่ โอ๊ย เข้ามาบัดใดก็มาหาแต่จีบมาจีบมาจีบ ว่าแม่นเราอั่นนั่น เออแม่นเป็นนำกล้องน่ะ มา มาจีบว่าซั้น พออันนั้นลงมีตั้งแต่ผู้เข้ามาจีบ ว่าแม่นเราผู้งามคือในรูปซะใดบุ